จับกุมเพราะตำรวจไม่มีงบประมาณอะไรเลย นะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะ อันนี้ผมตรงไปตรงมาเลยนะครับเพราะว่าอย่างผู้ว่าเขายังมีงบประมาณมีอะไรตำรวจไม่ค่อยมีแปลก นะครับนะยิ่งพนักงานสอบสวนนี่ไปใหญ่เลย นะครับไม่มีใครอยากทำมันไม่ก้าวหน้าไม่อะไรต่างๆ นะครับ นะครับ นะครับอันไหนเป็นความขัดแย้งก็ขออนุญาตอาจจะไม่อ่าน นะครับ นะครับนะเช้านี้มีเรื่องอะไรนะครับผมก็มีเวลาสั้นๆก็ เอาเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชนก่อนนะเอาคดีชาวบ้านก่อน เมื่อเช้านี้ครับมันก็มีคดี นะครับมีคดีดารา นะครับดาราหรือนักร้อง นะครับ มีคดีเกี่ยวกับนักร้องคนหนึ่ง นะครับสังคมสงสัยว่าอาจจะเมาแต่ไม่รู้เมาอะไรจริงหรือเท็จไม่รู้นะ ก็ปรากฏเอะอะโวยวายบนท้องถนนท้องที่สน.หัวหมาก นะครับนี่ผมว่าจะโทรไปหาพนักงานสอบสวนที่รู้จักกันว่าเฮ้ยแม่งเกิดอะไรขึ้นวะ นะไม่รู้เมาอะไรหรือเปล่าเอะอะโวยวายบนท้องถนน นะครับขับรถปาดหน้ากันหรือเปล่าอันนี้เราไม่ทราบ แล้วก็กระโดดขึ้นไปบนฝากระโปรง คนขับรถเขาก็เลยต้องเลี้ยวเข้าปั๊ม นะครับแล้วก็จอดลงพอจอดลงมาปุ๊บ ก็เดินเข้าไปหาเรื่องปรีเข้าไปทำท่าทำทางเหมือนจะทำร้ายเขาสักพักก็ไปยกมือไหว้เขา แปลก นะครับทำท่าทำทางจะทำร้ายเสร็จแล้วก็ ไปกอดเขาหรืออะไรต่างๆเหมือนคนทะเลาะกัน ไอ้คนขับรถกระบะก็งงให้ไอ้นักร้องคนนี้อยู่ดีๆกระโดดขึ้นมาฝากระโปรงเพราะโดยทั่วไปคง ไม่มีใครโดดฝากระโปรงรถคนอื่นนะเพราะอะไรอันตราย ยกเว้นว่าอะไร นะเป็นตำรวจจับคนร้ายก็ไปอย่างอันนี้มันดูแปลกๆกระโดดขึ้นไปทำไมคนก็เลยสงสัยว่าเมาหรือเปล่า แล้วก็มีการโต้เถียงเหมือนได้ทำร้ายไอ้คนขับรถกระบะ สักพักก็มีไอ้ผู้ก่อเหตุวัยรุ่นอายุ21กับแฟนเขายืนอยู่ในปั๊มพอดีเขาเลยเข้าไปห้ามปรามพอเข้าไปห้ามปรามก็เกิดการโต้เถียงกัน ไอ้นักร้องคนนี้ตัวใหญ่กว่าอายุ40กว่า ก็วิ่งเข้าไปชกเขา ไอ้นี่ตัวเล็กกว่าสู้ไม่ได้ก็เลยชักมีดที่อยู่ข้างหลัง ฟันเข้าไป โดนบริเวณคางได้รับบาดเจ็บ นะครับพอหลังจากนั้น ก็มีการชกต่อยกันต่อไป นะครับนักร้องคนตัวใหญ่ก็ นะล้มลงก็ฟุบไป นะครับ ไอ้วัยรุ่นคนนี้ที่ก่อเหตุก็เลยเข้าไปกระทืบซ้ำ นะ อาจจะเกิดอารมณ์ติดพัน นะครับเราก็เห็นสิ่งต่างๆปรากฏอยู่ใน ฟุตเทจของกล้องวงจรปิด นะครับกระทืบไป 2-3 ครั้งอะไรประมาณนี้ แล้วก็เรียกตำรวจมาแล้วก็รอมอบตัวนะครับ หลายๆคนก็ถามว่าใครผิดใครถูกก็ผมตอบไม่ได้ต้องให้ศาลตัดสินผมไม่ใช่ศาลเตี้ยแต่ผมอยากจะให้ความรู้ทางกฎหมายแล้วกัน นะครับเวลามีกรณีพิพาทเกิดขึ้นเนี่ยมีคดีในศาลน่ะ เขาจะดูว่าใครผิดใครถูกก็ดูจากพยานหลักฐานที่ปรากฏ อย่างคดีนี้มันชัดเลยมันมีคลิป นะคลิปกล้องวงจรปิดมันเล่าเรื่องตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลยเพราะฉะนั้นมันคดีนี้ก็ตำรวจหัวหมากก็ทำงานไม่ยากก็ไล่ตามคลิปไปแกะคำพูดออกมานะครับว่าใครพูดอะไรต่าง นะถ้าใครเริ่มก่อน สร้างเรื่องสร้างปัญหาก่อนคนนั้นมันก็คือคนผิดคือผู้ต้องหา นะครับนะเราดูแล้วเราก็เห็นชัดว่าใครผิดใครถูกอะแต่ว่าเราคงไม่ตัดสินนะเป็นหน้าที่ของตำรวจกับศาลตัดสินเพราะว่าเราไม่ใช่ศาลเตี้ยแต่ว่าเขาจะไล่ตามคลิปอะไรเกิดก่อนเกิดหลังใครทำอะไรใครพูดอะไรยังไงนะครับในคลิปมันก็เห็นชัดอยู่ อันที่สองหลังจากนั้นเนี่ย นะมีการทำร้ายร่างกายกันระหว่างนักร้องกับผู้ต้องหาเนี่ย นะครับตอนนี้เป็นผู้ต้องหาไปแล้วก็ต้องดูว่าใครเริ่มก่อนใครเริ่มก่อนคนนั้นก็คือ เป็นคนที่มีความผิด นะครับใครเริ่มก่อนแล้วก็เห็นแล้ววิ่งเข้ามาชกเขาเนี่ยคนไหนเริ่มก่อนคนนั้นก็คือคนผิดทำร้ายร่างกายเขา ประเด็นต่อมาผู้ต้องหาเนี่ยที่โดนแจ้งความเนี่ย จะมีความผิดฐานทำร้ายร่างกายหรือไม่ก็ต้องดูว่าตอนที่นักร้องเนี่ย นะกระโดดเข้ามาแล้วก็ทำร้ายร่างกายเนี่ยเขาสมัครใจที่จะมีเรื่องหรือเปล่า นะครับก็ต้องไปดูพฤติการดูพยานดูเสียงต่างๆมันมีทั้งภาพและเสียงในปั๊มน้ำมันชัดเจน ก็ต้องดูว่าเขาพูดอะไรกันเขาท้าทายกันสมัครใจมีเรื่องมีราวไหม ถ้าทั้งสองคนทั้งผู้ต้องหาแล้วก็นักร้องเนี่ยสมัครใจมีเรื่องกันมันก็ไม่มีใครเป็นผู้เสียหายทั้งสองคนก็จะเป็นผู้ต้องหาสมัครใจทำร้ายร่างกาย ซึ่งกันและกัน นะครับอันนี้ก็ต้องดูเป็นไปเป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับนะฮะแต่ถ้าดูจากคลิปแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถบอกว่าสมัครใจหรือไม่สมัครใจ นะครับแต่ผู้ต้องหาก็บอกว่ามาทำร้ายเขาก่อนตัวใหญ่กว่าเขาโดนชกสู้ไม่ได้เขาก็เลยเอามีดข้างหลังมาแล้วก็เหวี่ยงไปหนึ่งครั้ง ก็ต้องไปพิสูจน์กันไปดูจากคลิปไปดูจากเสียงเสริงต่างๆว่าโต้เถียงอะไรกัน นะครับผู้ต้องหาบอกเข้าไปห้ามปราม นะครับนักร้องไม่พอใจก็เลยเข้ามาทำร้ายเขา นะก็ต้องไปดูนะครับว่ามันไปห้ามปรามจริงไหมห้ามปรามจริงก็กลายเป็นการป้องกันตัว พอสมควรแก่เหตุ นะครับพอสมควรแก่เหตุนะครับแต่ว่าพอหลังจากเขาล้มไปแล้วเนี่ย ปรากฏไปกระทืบเขาซ้ำอีก 2-3 ทีบริเวณศีรษะ อันนั้นเกินสมควรแก่เหตุ นะครับเกินสมควรแก่เหตุ นะศาลจะลงโทษน้อยเพียงใดก็ได้โดยทั่วไปคดีแบบนี้ก็รับสาภาพ ศาลสั่งจำคุกสัก6 เดือนสมมุตินะ รอการลงโทษปี2 ปีอะไรแค่นี้ก็ไม่น่าจะต้องถึงขนาดติดคุกเพราะดูจาก อะไรต่างๆแล้วนะครับไม่น่าถึงขนาดนั้น นะครับนะ ต้นสังกัดของนักร้องก็ยังไม่ได้พูดอะไร นะครับนะ แต่ก็คดีนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับ คนที่เป็นบุคคลสาธารณะ นะครับเป็นคนเป็นนักร้องเป็นดาราเป็นคนดังอะนะครับไม่ควร เขาเรียกดื่มเหล้าหรืออะไรจนเมาไม้แต่คดีนี้เขาดื่มหรือไม่ดื่มไม่รู้นะครับแต่ว่า ความเห็นส่วนตัวก็ไม่ควรจะเมา แล้วไม่ควรจะแสดงกิริยาการแบบนี้ในที่สาธารณะ นะครับเอะอะโวยวายมีเรื่องชกต่อยอะไรอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ดี นะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันเกี่ยวกับเมาหรือเปล่าเราไม่รู้ นะครับนะเพราะอันนี้เนี่ยอันนี้ก็เสียภาพลักษณ์ นะครับแล้วก็ไม่ยอมให้การจริงๆแล้วเนี่ยพอเกิดเหตุต้องให้การทันทีการไม่ให้การทันทีปุ๊บมันทำให้มีพิรุธ นะครับถึงแม้จะเจ็บก็ให้การได้ก็น่าจะให้การการที่ไม่ยอมให้การเนี่ยก็อาจจะรอปรึกษาทนายก่อน นะต้นสังกัดบอกเฮ้ยเดี๋ยวมึงก็รอทนายก่อนนะทนายก็จะเรียบเรียงอะไรต่างๆนะครับก็นะก็ หวังผลทางคดีว่างั้น นะครับแต่คดีนี้ไม่ต้องห่วงนะครับสังคมก็ตัดสินไม่เรียบร้อยแล้ว ว่าใครผิดใครถูกนะแต่ผมคงไม่ตัดสินแล้วกัน นะเพราะนั้นก็ต้องไปสืบกันว่า นะ ถ้ามีส่วนร่วมในการกระทำความผิดสมัครใจทะเลาะกัน นะครับนะ ถ้าสมัครใจทะเลาะกัน มันก็อ้างป้องกันไม่ได้ นะครับจำไว้เลยนะแต่ถ้าไม่ได้สมัครใจจะมีเรื่อง อ้างป้องกันตัวได้ก็ถ้าพอสมควรแก่เหตุก็ไม่มีความผิด แต่ถ้าเกินสมควรก็ ศาลจะลงโทษน้อยเพียงใดก็ได้ นะก็ไปสู้กันผมคงไม่ทำหน้าที่ศาลเตี้ยเพราะว่าผมดู ในข่าวแล้วก็มีทนายทำตัวเป็นศาลเตี้ยกันเยอะแยะแล้วเราไม่เอา นะครับเรา ไม่เอาเรื่องศาลเตี้ยสวัสดีท่านทนายชัยยาครับสวัสดีครับ นะครับนะนักร้องดังนะบางคนบอกเขาเป็นใครผมก็ไม่รู้ ว่ามันเป็นใคร นะครับก็นี่ก็เป็นบทเรียนครับ บางคนก็เป็น FC ของนักร้องก็เชียร์กัน นะครับอย่าไปเชียร์นะ เวลามีคดีความเกิดขึ้นเนี่ยกฎหมายเนี่ยบังคับเท่าเทียมกัน ไม่ต้องไปสนใจว่าคนนั้นเป็นนักร้องหรือเป็นอะไรต่างๆนะครับถ้าทำผิดแล้วก็ต้องรับโทษเหมือนกันรัฐธรรมนูญบอกการบังคับใช้กฎหมายต้องเสมอภาคกัน เข้าใจนะต้องเสมอภาคกันเข้าใจนะ อันนี้ก็ ให้ความรู้นะครับถ้าเราอยากจะเป็นผู้เสียหาย เราต้องไม่สมัครใจวิวาท นะครับนะเข้าใจนะแต่ถ้าเราเป็นมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดเราจะไม่ใช่ผู้เสียหายทางอาญา นะครับนะวิอาญามาตรา2 วงเล็บ 4ผู้เสียหายหมายถึงผู้ที่ได้รับความเสียหายจากการกระทำความผิดทางอาญา ต้องไม่มีส่วนร่วมในการกระทำความผิด ไม่ว่าผู้ใช้ตัวการผู้สนับสนุนอะไรต่างๆนะครับต้องไม่มีส่วนร่วมถ้าเราเนี่ย ไปทำร้ายเขาก่อนเนี่ยอันนี้เราไม่ใช่ผู้เสียหาย เราคือผู้ต้องหา นะครับ เข้าใจนะครับ พี่เดกลับเมื่อไหร่ก็เย็นนี้4 โมงถึงเทพ5 โมงพรุ่งนี้ก็มีนัดมีอะไรเยอะ สวัสดีอาจารย์เดจากอุบลอุบลเป็นไงบ้างครับ สถานการณ์เขมรนะครับทั้งอุบลทั้งสุรินทร์ ศรีสะเกษก็ลองโทรศัพท์มาพูดคุยกันบ้าง หนูเป็น FC นักร้องแต่หนูไม่เชียร์ใช่อันไหนไม่ดีก็อย่าไปสนใจ นะครับบางคนคิดว่าตัวเองมี FC เยอะ นะครับเป็นคนดังทำผิดยังไงก็สังคมก็ให้อภัยให้โอกาสพลาดไปแล้ว นะคดีที่ตามข่าวเขาไม่เรียกว่าพลาดเขาเรียกว่าเจตนา อาจจะเมาสุราหรือเปล่าไม่รู้ว่าเขาเรียกเป็นการกระทำโดยเจตนาไม่ใช่พลาด นะครับคำว่าพลาดเนี่ยหมายถึงอะไรภาษากฎหมาย นะหมายถึงเจตนากระทำต่อบุคคลหนึ่งแต่ไปโดนอีกคนหนึ่งอันนี้เขาเรียก พลาด นะครับพลาดคือมีเจตนา ฆ่าในกอไปพลาดไปโดนในขอ นะก็ต้องโอนเจตนาไปเขาเรียกเจตนาโดยพลาดคือเจตนาโดยผลของกฎหมาย เราไม่มีเจตนาฆ่าในขอเรามีเจตนาฆ่าในกอ นะเขาก็โอนเจตนาไปนะครับเรียกว่าเจตนาโดยพลาด นะครับแต่ประชาชนมักพูดว่าพลาด นะครับแต่ถ้าพูดภาษากฎหมายพลาดคือเจตนาโดยผลกฎหมาย แต่ถ้าเกิดประมาทอย่างเงี้ย ประมาทก็คือไม่ได้เจตนาเพราะนั้นไม่เหมือนกันนะครับ สวัสดีครับบางระกำพิษณุโลกคุณสมบัติครับ นะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับนะครับเสมอภาคอะไรครับชั้น14ยัง ติดไม่ติดคุกนอนชั้น14ก็เป็นความเห็นของท่านนะ น้ำเปลี่ยนนิสัยผมไม่รู้กินอะไรเข้าไปนะครับ นะครับว่ากันไปนะครับนะครับ นะครับมีอะไรบ้างนะครับ นะครับ นอกนั้นก็เป็นเรื่องของเขาเรียกอะไร เป็นเรื่องของฮุนเซน ฮุนมาเน็ต ฮุนเซนก็ไม่ต้องหลับต้องนอนก็โพสอะไรทั้งวันทั้งคืนก็ไม่รู้ นะครับเรื่องฮุนเซนเนี่ยจริงๆแล้ว ผมว่าพี่น้องประชาชนอย่าไปหมกมุ่นเยอะ ดูข่าวดูอะไรแล้วก็ นะครับนะคิดว่าเป็นความบันเทิงเพราะตื่นขึ้นมาก็ วันๆแม่งมีแต่เรื่องโกหกเพราะฉะนั้นอย่าไปให้ราคาอะไรเยอะ นะครับอย่าไปให้ราคาเยอะตื่นขึ้นมาก็ค่ำเช้าขึ้นมาก็ไม่รู้จะโกหกอะไรทั้งวัน นะคนที่มีสันดานเป็นคนโกหกเนี่ย นะครับอดีตโกหกปัจจุบันโกหกอนาคตก็โกหกเราอย่าไปใส่ใจอะไรเยอะ เอาเวลาไปทำมาหากินในการติดตามข่าว นะครับ อย่างอื่นบ้างดีกว่าฮุนเซน นะครับเนี่ยนะวันๆนี้วุ่นไปหมดเลยทุกวันนี้ก็สิ่งที่น่าสนใจคือเรื่องโดรน นะโดรนเนี่ยนะ มีโดรนขึ้นบนท้องฟ้าจำนวนมากไม่เกิน90 เมตรเนี่ยระยะ ก็อย่าไปตื่นตระหนกนะผมว่าไม่มีใครเอามาวางระเบิดไส้ส่งไส้ศึกอะไรผมว่าก็ไม่น่าจะมีละมันก็น่าจะเป็นลักษณะพวกก่อกวน อาจจะเป็นพวกฮุนเซนหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไม่มีหลักฐานจะไปกล่าวหาก็เอาเป็นว่าไอ้พวกนี้คือพวกก่อกวน ผมไม่มีอะไรไส้ศึกอะไรแล้วถ้าถามผม นะครับทุกวันนี้เขาใช้ดาวเทียมดูนะฐานที่ ตั้งทางทหารเขาใช้ดาวเทียมต้องใช้โดรนนะ ดูกระจอกนะเพราะว่าโดรนมันไม่เกิน90เมตรจากพื้น นะครับถ้าเขาจะถล่มอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าเขาก็น่าจะมีพิกัดอยู่ ใน Google อะไรก็มีดาวเทียมนะครับนะเพราะฉะนั้น นะครับอย่าไปวิตกกังวลเยอะไอ้เรื่องโดรนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย นะผมมองมันเหมือนป่วนนะ สร้างปัญหาอะไรให้มันเกิดความปั่นป่วนซึ่งเราไม่รู้ใช่ เขมรหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับมันไม่มีหลักฐานก็อย่าเพิ่งไปกล่าวหาใครเลย นะครับแต่ส่วนฮุนเซนก็โกหกรายวันมาลีก็รายวันฮุนมาเน็ตพอกันนะ พวกตระกูลพวกนี้เราก็อย่าไปให้ราคามันโดนเดินก็ดูไปอ่ะผมว่าไม่น่าจะถึงขนาดเอาระเบิดมาโยนเลยไม่มีหรอก นะถ้าจะดูที่ตั้งทางทหารเข้า Google ก็ได้ Google นะครับผมคิดว่างั้นนะ โดนการเกษตรก็บินได้ อนุสาวรีย์ชัยชุมนุมอีกแล้ว ชุมนุมก็ชุมนุมไปใครอยากจะทำอะไรก็ทำไป นะครับแต่ว่าการชุมนุมสมัยนี้กับสมัยก่อนมันต่างกัน สมัยนี้ไม่มีใครสนใจแล้วชุมนุมคนด่ากันบาน นะครับผมจำได้ว่าอาจารย์แนะนำอย่าไปสนใจอะไรมากทำมาหากินไปตื่นขึ้นมาก็ไปทำงานที่ตรงเวลา เจ้านายสั่งอะไรก็ทำเป็นลูกจ้างที่ดี นะครับงานการหายากนะครับเชื่อผมเนี่ย นะครับเป็นลูกจ้างดีกว่า เป็นเจ้าของธุรกิจมีความเสี่ยงเศรษฐกิจแย่ๆกลางวันเป็นลูกจ้างตกเย็นก็ไปหาอาชีพเสริมแต่อย่าไปทำอะไรผิดกฎหมายกัน นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ นะครับ นะครับมีอะไรบ้างครับ ชาวบ้านยิงได้ไหมนะครับก็ยิงได้นะถ้าเราสงสัยว่าเป็นจารกรรมนะครับนะครับ ก็ยิงได้นะครับนะไม่มีอะไรแล้วครับเชื่อผมนะ อย่าไปตกใจอะไรกันเยอะ นะครับ1 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ดาวแปดแฉกเขารายงานนะครับผู้การบอย ผู้กำกับ ผู้บังคับการสืบสวนภาคหนึ่งนำทีมสืบภาคหนึ่งบุกรวบแก๊งชาวจีนกลางกรุง โดยคนร้ายแก๊งนี้ใช้รถจักรยานยนต์ตระเวนก่อเหตุ ปีนเข้าไปในหมู่บ้านหรูในหมู่บ้านหลายแห่งเพื่องัดตู้เซฟโอ้โห น่ากลัวท่านเนี่ย โอ้โหเข้าไป นะครับนะ บุกรวบแก๊งจีน นะครับนี่จีนเทาหรือจีนดำ นะครับก็บินตะเวนลักทรัพย์ในหมู่บ้านหรูๆหลายแห่งน่ากลัวนะครับเนี่ยใครรวย ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ นะครับ นะครับก็ไม่ค่อยจะมีอะไรเรื่องราวในวันนี้นะขอบคุณท่านชัยยา ช่วยแชร์ไปนะครับขอบคุณทุกท่านครับ บางคนก็ถามว่าทำไมเขมรไม่เก็บศพทหารตัวเองไม่รู้เหมือนกัน ถ้าถามผมนะทำไมไม่เก็บศพทหารตัวเองก็หนึ่งไม่อยากจะรับทราบจำนวนทหารที่ตายเพราะอายเขา แล้วเดี๋ยวประชาชนญาติพี่น้องทหารจะด่าผมคิดเองนะก็เลยไม่อยากไปเก็บ ปล่อยให้มันเน่าเหม็นอยู่ ในป่า นะครับนะไม่อยากเก็บด้วยจะได้ไม่ต้องรู้จำนวนทหารที่สูญหายหรือว่าล้มตายเพราะว่าเดี๋ยวเป็นข่าวมาแล้วอายครับญาติพี่น้องก็จะด่าประชาชนด่านะครับ สอง ไม่กล้าเข้าไปเพราะ กลัวทุ่นระเบิดที่ตัวเองวางไว้เต็มไปหมด <coughs> ก็ไม่กล้า นะครับนะผมคิดว่างั้นนะ นะครับแล้วก็นะ ประมาณนี้แหละเนี่ยนักวิเคราะห์ต่างประเทศเขาวิเคราะห์ออกมานะครับนะเนี่ยผมดูที่เขาวิเคราะห์นะ <coughs> นะครับมันก็คือพูดง่ายเขาเหมือนก็เป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบอะไรอะนะ นะครับ มีอะไรบ้างครับ นะครับในสื่อเขาเปิดภาพ ทหารไทยระเบิดบันไดช่องอาจคานม้าสกัดกัมพูชาขึ้นภูมะเขือ นะครับนี่เขาแสดงภาพนะตอนเข้าไปยึดภูมะเขือสำเร็จ นะครับนี่ก็มีถ่ายภาพถ่ายอะไรไว้ ก็ดีครับ นะครับก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ นะครับก็มีแต่เรื่อง นะครับมีแต่ เรื่องเขมรเนี่ยอย่าไปสนใจเรื่องทำมาหากินนะครับใครมีคดีความนะครับ รถผ่อนไม่ไหวบ้านผ่อนไม่ไหวก็เอาไปคืน นะครับนะอย่าเอาไปขายต่อเดี๋ยวจะกลายเป็นโดนคดียักยอกรับของโจรอะไรอีกนะ ทำไมอะไรเนี่ยใครก็บอกเลย นี่ใครนะครับเนี่ยเขาบอกว่า ทำไมสื่อไทยโกหกเก่งขนาดนี้อ๋อครับไม่รู้นี่อันนี้ เขมรหรือไทยก็ไม่รู้นะ นะครับผมโชคดีที่ไม่รวยไม่มีใครมาปล้นบ้านอ๋อครับโชคดีครับ ศึกยังไม่จบเลยไม่อยากนับศพทหารใช่ใช่เขานะครับ ว่ากันไปนะครับ ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเขมร นะครับนะรักชาวเขมรเหมือนเดิมเพราะว่าไปซื้อ นะครับซื้อทุเรียนประจำนะครับ อาจารย์อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยประธานเหลือคนเดียวเขาจะเหนื่อยไหมอะไรเนี่ย มีอะไรก็แสดงความคิดเห็นนะ นะครับนะครับหลายๆคนก็มาวิพากษ์วิจารณ์ด่าทอกัน นะครับสื่อมวลชนบางสำนักไปตัดสินว่านักร้องถูก ผู้ต้องหาผิดอะไรต่างๆก็โดนด่ากันเพราะฉะนั้นสื่อมวลชนไม่ใช่ศาลเตี้ย ทนายเดชาก็ไม่ใช่ศาลเตี้ย ทุกคนพี่น้องประชาชนไม่ได้ศาลเตี้ยเราดูคลิปนักร้องกับ ผู้ต้องหาที่เอามีดฟัน นักร้องเราอย่าไปตัดสินว่าใครผิดใครถูกนะเอาเป็นว่า เราดูคลิปเราก็รู้ว่าใครเริ่มก่อนเริ่มหลังใครเริ่มก่อนก็ผิดอยู่แล้ว นะครับก็เหลือแต่ไอ้คนที่ไปเอามีดไปฟันเขาเนี่ยสมัครใจวิวาทหรือป้องกันตัวศาลก็ดูอยู่แค่นี้ นะครับเพราะนั้นก็อย่าไปตัดสินกันเลยเพราะคนในสังคม มันมีหลากหลายอะนะบางคนก็เชียร์นักร้องเพราะชอบ นะครับเป็นนักร้องแล้วมี FC เยอะสังคมให้โอกาสก็มีนะครับบางคนก็เชียร์คนฟันก็แล้วแต่ผมจะไม่ไปตัดสินอะไรใคร นะครับ นะฮะ คุณทนายเดชาสบายดีจากสุราษฎร์สบายดีครับ อินฟูรับบริจาคยังมีอีกหลายราย นะครับอ้างชื่อทหารหากินอ้างชื่อชาวบ้านเจ็บป่วยหากินก็ยังมีอีกหลายรายนะครับ ก็ฝากนะครับว่า เอาเวลาไปทำอะไรอย่างอื่นดีกว่านะพวกอินฟูนะครับไม่ใช่วันรับบริจาคเอาเงิน เข้าตัวเองอย่างเดียว นะบางคนบอกไม่รู้จักนักร้องคนนี้ครับ นะครับนะพยานยังให้การไม่ครบผลตรวจร่างกายยังไม่ออกตำรวจยังไม่สรุปสำนวน นะครับก็อย่าไปตัดสินเลยครับ นะดูอย่างเดียวก็พอแล้ววิจารณ์กันสบายๆนะอย่าไปตัดสินใครผิดใครถูกเราไม่ใช่ศาล นะครับ ว่ากันไปมีอะไรบ้างครับ นะครับ ก็อยากเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนเที่ยวไทยกันนะครับไปเที่ยวที่นั่นที่นี่มันจะได้ มีรายได้กันนะครับแล้วก็ช่วยกันซื้อผลไม้ สินค้าเกษตรของไทยตอนนี้ก็ ราคาตกต่ำรัฐบาลก็เข้าไปดูแลและแต่ดูแล อย่างไม่เพียงพอ